สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ เอ็คอุบล คนก้นครัวครับ มื้อนี้ คิดอยาก ซอยจุ๊ครับ ไปซื้อเนื้อมา ก้อยมาลาบสู่พี่สู่น้องกันกินก็เลย ลองซอยจุ๊บางๆมื้อนะครับว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ครับ พอเห็นหลายๆคลิปเพิ่นก็ กินเป็นตาแซ่บของเขาอยู่เด้อล่ะครับ ผม เราบ่ได้กินดู๋แล้วครับ โดนๆกินเทื่อ ก็ กินอยู่แบบ อีสานบ้านเราเนาะครับ บ่ว่าอยู่ไสก็ วิธีการกินก็บ่แตกต่างกันครับ มีผู้มักผู้บ่มัก กินหลายก็บ่ดี ว่ามีพยาธิมีหยังก็ จั่งใดก็ กิน พอให้ เซาอยากก็บ่ได้กินเป็น หลักเป็นหยังหรอกครับ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน โดนๆกินเทื่อก็แซ่บอยู่ครับ กินแต่ลาบแต่ก้อยแต่ปลาหลายก็ เบื่อครับก็ต้องมา ซอยจุ๊เบิ่งจักหน่อย นี่ครับ ยาฆ่าพยาธิครับ กินเพราะเป็นยาเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ เพื่อที่ได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับมื้อนี้บ่มีวิธีเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง แจ่วขมก็ เฮ็ดง่ายๆครับ พริกผงข้าวคั่ว ผงชูรสน้ำปลา ดี แล้วก็ผักซอยครับ ผักแกล้มก็แล้วแต่เลยครับ ผู้ใดมักหยังก็ เบิ่งนะครับ บ่ว่ากัน โดนกินเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ ขอขอบคุณพี่คุณน้อง ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันมาจนมาฮอดครึ่งทางแล้วครับ จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับกำลังใจที่มอบให้กัน โดยเสมอมาครับ ยาฆ่าพยาธิครับ ยาฆ่าเชื้อ จั่งใดมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับพอดี มาก็อยากให้ ชวนพี่ชวนน้องมากินนำกันครับ เพื่อได้ขอบคุณเป็นกำลังใจ ที่ให้กันมาโดยตลอดครับ และนี่ครับ ขออนุญาตไป กินข้าวกันเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับแรงใจ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามให้กำลังใจกันต่อไปเด้อครับ ส่วนคลิปหน้า สิมีเมนูหยังมานำเสนอใหม่ๆ พร้อมวิธีการเฮ็ดแบบง่ายๆครับ ตามสไตล์คนก้นครัวครับก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ